ห้า เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับมหาสมุทรแอตแลนติก หนึ่ง เป็นมหาสมุทรที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก มหาสมุทรแอตแลนติกมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกจุดห้า ล้านตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากมหาสมุทรแปซิฟิก และกินพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นผิวโลก สอง มีแนวสันเขากลางมหาสมุทรที่ยาวที่สุดในโลก แนวสันเขากลางแอตแลนติก เป็นเทือกเขาใต้น้ำที่ยาวที่สุดในโลก ยาวกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร และเป็นรอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลก ทำให้เกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟใต้ทะเล สาม เป็นเส้นทางเดินเรือสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในอดีต มหาสมุทรแอตแลนติก เป็นเส้นทางหลักของการเดินเรือระหว่างยุโรป แอฟริกา และอเมริกา เช่น การเดินเรือของคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ที่นำไปสู่การค้นพบทวีปอเมริกา สี่ มีสามเหลี่ยมเบอร์มูดาที่ลึกลับ สามเหลี่ยมเบอร์มูดา เป็นบริเวณหนึ่งในมหาสมุทรแอตแลนติก ที่มีรายงานการหายสาบสูญของเรือและเครื่องบินจำนวนมาก ทำให้เกิดทฤษฎีและเรื่องเล่ามากมาย ห้า เป็นที่อยู่ของกระแสน้ำกัลฟ์สตรีม กระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมไหลจากอ่าวเม็กซิโกขึ้นไปทางยุโรปเหนือ มีผลต่อสภาพอากาศของประเทศในยุโรป ทำให้บางพื้นที่อบอุ่นกว่าที่ควรจะเป็นตามละติจูด